สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะพามาทำข้าวอบกุนเชียงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีนะกุนเชียงค่ะอุ๋ยจะใช้กุนเชียงประมาณ4เส้นค่ะ เส้นยาวๆนะ แล้วก็ต้นหอมค่ะอุ๋ยก็จะเลือกต้นที่เขาใหญ่ๆแบบนี้นะ อวบๆใหญ่ๆค่ะ ขิงแก่ค่ะ ให้ใช้เป็นขิงแก่นะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็หั่นแว่นค่ะ ข้าวสารค่ะ ก็ข้าวสารที่เราใช้หุงข้าวทานเป็นประจำกันอยู่แล้วนะคะ กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งนะ ให้นำแช่น้ำเลยค่ะ เป็นกุ้งแห้งเนื้อล้วนๆค่ะ แบบนี้ สัก1กำมือเนาะ แครอทค่ะ ให้หั่นเต๋าค่ะ อย่าหั่นเต๋าเล็กนะ ไม่อย่างนั้นค่ะ เวลาเรานำไปอบแล้ว เดี๋ยวจะเละนะ กระเทียมสับค่ะ เห็ดหอม แช่น้ำนะ แช่น้ำให้นิ่มเลยค่ะ แล้วหั่นค่ะ หั่นให้ได้ชิ้นนะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นค่ะ เรามาหั่นต้นหอมกันก่อนค่ะ ต้นหอมนะ เวลาหั่นค่ะ ที่บอกว่าให้แยกหัวและแยกใบนะ ส่วนหัวค่ะ ให้หั่นเป็นท่อนใหญ่หน่อยค่ะ ประมาณนะ1เซนค่ะ เป็นท่อนค่ะ ประมาณ1เซนค่ะ แล้วเราก็แยกไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนใบค่ะ เราก็หั่นบางเลยค่ะ ประมาณครึ่งเซนนะ นี่ค่ะ เราก็แยกส่วนหัวและส่วนใบนะคะ ส่วนใบค่ะ เราก็หั่นท่อนเล็กเนาะ ส่วนหัวเราก็หั่นท่อนใหญ่ค่ะ ส่วนกุนเชียงนะ1เส้นค่ะ เราจะหั่น เฉียงๆนะ เป็นแว่นค่ะ เราจะหั่นเป็นแว่นแบบนี้นะ เอียงๆเฉียงๆแบบนี้ค่ะ แล้วอีก1เส้นค่ะ เราจะหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าค่ะ เวลาหั่นนะเราก็จะหั่นเต๋าใหญ่หน่อยค่ะ นี่นะคะ ให้ได้ชิ้นประมาณขนาดนี้ นี่ค่ะ เราก็จะหั่นให้ได้ลูกเต๋าประมาณนี้นะคะ แยกไว้เลย นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบ2ส่วนแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะเราก็มาตอกไข่ค่ะ ใช้ไข่5ฟองค่ะ แล้วอีกก็จะใส่น้ำปลาค่ะ ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราตีเลยค่ะ ค่ะ เราก็ตั้งกระทะเลยค่ะ เปิดไฟนะ รอให้กระทะร้อนก่อนค่ะ คั่วกระทะให้ร้อนเลยค่ะ ให้ร้อนให้ทั่วกระทะเลยนะคะ กระทะร้อนทั่วกระทะแล้วนะ เราก็หรี่ค่ะ ให้เป็นไฟกลางมาทางอ่อนค่ะ และใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เราจะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะ แล้วเราก็ ใช้วิธีค่ะร่อนนะ น้ำมันให้ทั่วกระทะเลย เราใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะ แต่เราจะร่อนค่ะ ให้น้ำมันทั่วกระทะเลย เวลาใส่นะ เราก็เอียงกระทะค่ะ เราจะใส่จากขอบกระทะก่อนนะ แล้วเราค่อยๆเอียงค่ะ เพื่อให้เขาค่อยๆลงไปตรงกลางเนาะ เขาจะได้ไม่ไปเกาะตรงกลางนะ และหนาทั่วกันนะ นี่ค่ะ เมื่อแห้งแล้วนะ เราก็กลับเลย นี่ค่ะ เมื่อเหลืองแห้งแล้วนะ เราก็ ตักขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเย็นแล้วเนาะ เราก็นำมาหั่นเลยค่ะ ก็จะผ่าซี เราก็ม้วนเนาะ วันนี้อุ๋ยจะหุงข้าว2ถ้วยนะคะ2ถ้วยก็ ถ้วยขนาดนี้ค่ะ แล้วเราก็เทลงไปเลย แล้วเราก็ล้างเนาะ วันนี้นะอุ๋ยก็จะมีวิธีหุงข้าวหรืออบข้าวของเรายังไง ให้รสชาติออกมาไม่เค็มเกินไปและไม่จืดเกินไปนะ เสร็จแล้วนะ หาตะแกรงค่ะ ลองพักไว้ให้สะเด็ดน้ำเลย เพราะนี่เลยค่ะ อุ๋ยยอมรับเลยค่ะว่าอุ๋ยหุงข้าวในการใช้มือกะไม่ได้จริงๆนะ อุ๋ยก็จะใช้วิธีการตวงจากกระป๋องนี่แหละค่ะ เราใช้กระป๋องอะไรตวงข้าวอุ๋ยก็ใช้กระป๋องนั้นตวงน้ำค่ะ แล้วใส่เนาะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะ เวลาเราใส่น้ำเนาะทำออกมาค่ะ ข้าวของเราจะได้ไม่แฉะนะ แล้วก็มาเปิดแก๊สค่ะ ให้เป็นไฟกลางนะ ไฟกลางมาทางอ่อนค่ะ เราใส่น้ำมันลงไปเลยนะ แล้วเราก็ใส่กุนเชียงค่ะ ลงไปทอดเลย เราจะใส่ไปทั้งๆที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะ เราจะใช้ไฟกลางค่ะ ไฟกลางมาทางอ่อนค่ะ ค่ะน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะ เริ่มที่จะเหลืองค่ะ เราจะทอดให้เหลืองนะ สังเกตไม่ยากเลยค่ะ สีเหลืองเขาก็จะออกแบบนี้นะ เวลาเราทำเราจะเห็นเลยค่ะว่าสีเขาเริ่มเหลืองขึ้นนะ เราหมั่นคนเลยค่ะ เพื่อให้เขานะ เหลืองสวยทั่วกันค่ะ ค่ะ เมื่อเหลืองสวยทั่วกันแล้วนะ เราก็ช้อนขึ้นเลยค่ะ เราจะไม่ใส่กุนเชียงนะทอดในน้ำมันที่ร้อนนะเพราะว่าถ้าเราทอดในน้ำมันที่ร้อนนะแน่นอนค่ะพอเราใส่ลงไปค่ะกุนเชียงของเราจะดำนะแล้วปัญหาค่ะถ้าเกิดเวลาเราทอดกระทะที่สองน้ำมันมันร้อนอยู่แล้วนะให้เติมน้ำมันค่ะลงไปเพื่อลดความร้อนของเขานะนี่ค่ะก่อนการทอดในกระทะต่อไปนะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อไม่ให้น้ำมันร้อนนะ เพื่อลดอุณหภูมิความร้อนเขาลงค่ะ หมั่นคนเลยค่ะ เมื่อเหลืองแล้วนะเราก็ช้อนขึ้นเลยค่ะ เราเทน้ำมันออกเลยค่ะให้เหลือน้ำมันประมาณ2ช้อนโต๊ะนะแล้วใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เราจะเจียวนะให้กระเทียม มีกลิ่นหอมก่อนนะ เราไม่ได้เจียวจนเขาเหลืองนะคะเราเอาแค่มีกลิ่นหอมค่ะ เมื่อกลิ่นหอมออกแล้ว เหลืองประมาณ 50% แล้วใส่ขิงลงไปเลย กุ้งแห้งค่ะ แล้วก็เห็ดหอมค่ะ ให้ใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะค่อยๆผัดค่ะ ให้เขาหอมนะอย่าให้เขาเหลืองเร็วนะไม่งั้นกลิ่นหอมก็จะไม่ออกค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่หวีผัดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะกลิ่นหอมของกุ้งแห้งเห็ดหอมและขิงค่ะเริ่มลอยขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะข้าวที่เราล้างนะพักให้สะเด็ดน้ำค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ และอุ๋ยจะเติมนะส่วนของซีอิ๊วหวานค่ะ ให้มีสีนะ ข้าวผัดเราจะได้ไม่ขาวเกินไปอุ๋ยจะเติมแค่เล็กน้อยค่ะให้มีสีสันที่สวยงามเท่านั้นเองนะ แล้วเราก็ผัดเลยค่ะ ขั้นตอนในการใส่ข้าวนี้อุ๋ยจะเพิ่มไฟเป็นไฟกลางแล้วนะคะ เวลาทำข้าวอบกุนเชียงนะเพื่อนๆต้องคิดถึงว่ากุนเชียงเรามีรสชาติออกเค็มแล้วนะรสชาติก็จะจัดจ้านค่ะเวลาปรุงไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลยค่ะ ก็จะมีความอร่อยและน้ำของตัวกุนเชียงเราออกมาแล้วนะ ถ้าเกิดใครเคยทำข้าวมันไก่นะ ก็จะ ค่อนข้างทำง่ายเลยค่ะเพราะว่าจะรู้นะว่าข้าวเราอ่ะจะผัดให้ได้ประมาณไหนนะคล้ายๆข้าวมันไก่เลยค่ะ นี่นะอุ๋ยก็จะผัดให้ข้าวนะอยู่ที่ประมาณเนาะถ้าเกิดสังเกตดูค่ะข้าวก็จะเงานะ เหมือนข้าวใกล้สุกประมาณนั้นเลยนะ เหมือนเวลาเราหุงข้าวมันไก่เลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็ใส่แครอทลงไปเลย แล้วก็กุนเชียงนะที่เราหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้ค่ะอุ๋ยจะใช้อบในหม้อหุงข้าวนะเราไม่ต้องมายืนเฝ้าเนาะไม่เสียเวลาดี นี่ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะ หัวต้นหอมค่ะใส่ลงไปเลย เมื่อเสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลย หลังจากเราผัดเสร็จแล้วนะเราก็นำมาใส่ในหม้อหุงข้าวเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้ข้าวแล้วนะแบบนี้ค่ะพักไว้ก่อนนี่ค่ะ เทคนิคง่ายๆของอุ๋ยเลยใครเคยหุงข้าวใส่น้ำประมาณไหนนะก็ให้ใช้ขนาดนั้นเลยค่ะข้าวของอุ๋ยนะจะเป็นข้าวหอมมะลิเก่าค่ะเวลาหุงนะอุ๋ยจะใส่ข้าว1ถ้วยต่อน้ำ1ถ้วยเกือบครึ่งนะวันนี้อุ๋ยหุง2ถ้วยนะอุ๋ยก็จะใส่น้ำไป3ถ้วยค่ะแต่3ถ้วยไม่เต็มนะ นี่ค่ะอุ๋ยก็จะใส่น้ำไปเลย3ถ้วย นี่นะส่วนถ้วยสุดท้ายของจะไม่เต็มค่ะเพราะถ้าเกิดใส่เยอะข้าวของจะแฉะค่ะ ข้าวหุง2ก็จะใส่น้ำ3ถ้วยเนาะแต่ไม่เต็มค่ะนี่ก็จะใส่ไปแบบนี้เลยน้ำเท่านี้นะเสร็จแล้วเราก็มาปรุงรสค่ะก็จะใส่เป็น ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ตัดรสนะ คนค่ะให้ละลายค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ เราคนจนกว่าน้ำตาลทรายละลายนะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ หลังจากน้ำตาลทรายเครื่องปรุงเข้ากันแล้วนะให้เพื่อนลองชิมรสชาติเลยค่ะให้เป็นรสชาติใจนะแต่อย่าเป็นรสชาติที่จัดเกินไปนะเพราะเราต้องเผื่อของกุนเชียงด้วยนะ ที่ก็มีรสชาติออกเค็มเนาะ นี่รสชาติก็ถูกใจแล้วนะนี่ก็ขาดเค็มนิดนึงหนูก็ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มค่ะประมาณครึ่งช้อน แล้วเราก็คนค่ะ เสร็จแล้วนะเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนนะเพื่อให้เขาเข้ากันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ในหม้อหุงข้าวเลย ปิดฝาค่ะ แล้วหุงข้าวตามปกติเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวก็สุกแล้ว นี่ค่ะ เราก็จะได้ข้าวแบบนี้เลย นี่นะ หลังจากที่ข้าวสุกแล้ว เราก็จะได้ข้าวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แถมรสชาติเนาะก็จะไม่โดดค่ะ ให้เราปรุงรสชาติไปก่อนเลย ในน้ำนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ